ครับ
ครับเพชรมงคล ส.ทศพลยิมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ทศพลยิมครับ
อยู่ที่
ชุมพวงครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
คนในค่ายครับ
เพื่อนพี่หน่อยใครเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
14 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
150
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ครับ ปล่อยๆ 47 48 ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเสกสรรเนาะ
ครับ
เคยต่อยกันมาแล้วล่าสุดเลยใช่ไหม
ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
เบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดครับ
อ๋อเบียดกันวันนั้นเบียดเท่าไหร่
เบียด100 ปอนด์ครับ
100 ปอนด์ก็เบียดนี้เลย
ครับ
วันนี้ก็เลยมาให้เขาแก้มือเขามวยสไตล์อะไรนะ
ครับ มวยเข่าครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนเราได้ไหม
ไม่ครับ
ย้ำชัยนะเลย
ครับ
วันนี้ถ้าเขาชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
เกินประมาณ
ประมาณ 1 ขีดครับ
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ 100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมย้ำชัยนะเลยนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมา2 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30ครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ ฝากเชียร์เลย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่อ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับ